มันนี่
ทำอะไรกันแม่ลูก
เดี๋ยวมาม่าจะตอกไข่ใส่ในนี้ให้แล้วหนูก็อันนี้เทใส่หลุม โอเคไหมครับ
โอเคครับอาทิตย์ก็จะ
ที่เตาร้อนไหมครับ
ร้อนต้องเปิดแอร์แล้วเอ๊ะเอ๊ะมาต้องทานนี้ถึงจะไม่ร้อน
ร้อนลูกยังไงก็ร้อน คืออะไรมันเป็นไข่นกกระทาทำเป็นขนมครกนี่เหรอ
เหมือนกินตอนเด็กๆที่เดียวไมกี้พริกไทยอ่ะ
จับไว้ก็ได้
อ่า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 ที่ใจเย็นดูเดี๋ยวค่อยแกะเดี๋ยวแม่แกะให้ ว้าว
ที่จะเป็นเชฟกระทะเหล็กเหรอ
เอ๊ะเอ๊ะมามาต้องสอนทำไมมาต้องทำ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
จับนี่มามีถอนจับอย่างนี้เนี่ยหนูก็เทใส่นี้ นี่
พ่อเป็นคนทำนะเอ๊ะเอ๊ะไม่ต้องทำอย่างนี้
no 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 นี่มามีทำให้แล้วนี่หนูเทเลย
ยกสูงๆนะมืออะระวังมือซ้ายแม่ โอเค เก่งมาก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันยังไม่สุก
ได้ได้ได้แล้วทีอย่ากดสิลูกแค่ตอกลงไปเคาะลงไปอ่ะเคาะลงไปนั่นแหละเอามือสองข้างเปิดออกอ่ะนั่นแหละอย่างนั้นอ่ะเอาเข้าไปที่ที่รูที่มันแตกโอเค
เก่งมาก
โอ้โหเฮ้ย
ไข่ไม่แตกเลยสุดยอด
นี่มันไม่ใช่แก่
ตอกไปเอออย่างนั้นน่ะอย่างนั้นน่ะถูกต้องถูกต้อง ตอกไปเลยถ้ามันไม่แตกก็แรงขึ้นหน่อยหนูจะเอาเปลือกใส่ไปในจานนะไม่ต้องโอ้ตายแล้วมันออกไหมเนี่ยมันไม่ออกเห็นไหมถ้ากดอ่ะ
ไม่ช่วยฉันหน่อยไม่เป็นผู้ช่วยฉันนะแต่ที่เป็นชี
อืมที่เป็นเชฟเหรอ
จ้ะฉันเหลือแค่ผู้ช่วยแล้วนะจ๊ะ
เชฟทีมาแล้วครับ
อาทิเทเราลูกอีกอันหนึ่ง
กิจวัตรประจำวันครับนี่ฮะ โอ้ถ้าไม่รอไม่อะไรเนี่ยโอ้ยเริ่มเก่งแล้วฮะเมื่อก่อนยังขายไม่ค่อยได้ตอนนี้ได้ละกดปุ่มชิ่งแล้วโชว์หน่อย กดปุ่มชิ่ง
คุณจ๊ะ
supercharge ไปเลย อย่าเบียดป้าสิโอ้นี่พี่เลนพี่เลนอยู่นี่เนี่ยสนามหญ้าเนี่ยหลกพาเขาไปหา the gang ทุกวันของเขาครับ the gang รออยู่
นี่อะไรอ่ะ
กล้องค่ะน้องเรนนี่สวัสดีค่ะน้องเรนนี่
สวัสดีค่ะ
นี่คือรายการของอาทิอายุเท่าไหร่แล้วคะพี่เรนนี่ เยี่ยมมากค่ะไปแล้วค่ะ
มันนี่
พี่ลูก หนูมาตีกอล์ฟนี่หนูเอาไม้กอล์ฟมาเปล่า อ้าวไม่ได้เอามาเหรองั้นเดี๋ยวป้าพาไปดูอะไรดีกว่ามานี่เรา นี่ นี่ของที่นะ
ว้าวเป็นของป๊าเลยอ่ะ
ของอาท
ชอบไหมคิรับชอบไหมขอบคุณป๊าป๊าก่อน
ขอบคุณ
ไหว้หล่อๆด้วยหล่อๆทำยังไง
ทางนี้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  โอเค เอาละป้าถือให้เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นความแล้วเอาละฮะ
เชิญเลยครับ
วันนี้ให้โปรสอนให้โปรคิวสอนครับ โปรคิวจาก Golfing Ground สอนเด็กสอนผู้ใหญ่สอนได้หมดสอนเสร็จแล้วก็พาไปออกรอบรอดไหมเนี่ย
รอดครับรอดรอดเชื้อดีข้อดีโปรเก่ง
จริงอ่ะ แม่แยมเองทำ
แม่เองสวัสดีค่ะวันนี้มาพาอาทิมาลองไดฟ์ดูว่าเป็นยังไง
ทำอะไรวันนี้ นี่ครั้งแรกเลยนะคราวแล้วแค่พาไปเจอโปรเฉยๆ
ครั้งแรก ใช่
แต่ครั้งนี้ให้มาลองตีเลย
จะหมายจริงด้วยแล้วก็ลองดูว่าเขาอะจะชอบหรือไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
อ่าสมาธิว่าจะยังไงเนาะ
จะได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยจะยอมตีหรือเปล่า
เออไม่ได้หวังว่าให้หวดเออ นี่ยังไงจะดึงไม้ออกแล้วเดี๋ยวให้คุณครูสอนนะลูก
ให้หมอที่กัน
เดี๋ยวป้าตีด้วยป้าตีด้วยป้าตีด้วยอ่ะหยิบไม้หยิบไม้ก่อนเรียนครั้งแรกนี่คือมันต้องทำอะไรบ้างอะคิว
เรื่องแรกนะครับก่อนที่จะใส่ความรู้ก็ต้องทำความรู้จักกับเด็กให้มากที่สุดก่อนให้เด็กเชื่อใจเป็นเพื่อนกันมากก่อนครับแล้วค่อยใส่อันนี้เข้าไปครับ
อ๋อ ละลายพฤติกรรมเหรอ
ใช่ใช่
อ่าโอเคงั้นปล่อยให้ครูสอนแล้วนะ
อาทิตย์เคยตีกอล์ฟอาทิตย์เคยตีกอล์ฟไหมครับพวกคิวเห็นเหมือนที่ไปตีที่กอล์ฟทาวใช่ไหมที่มีมีพัดด้วยใช่ไหมครับ
จะรอดไหมวะเนี่ย
ไหนขอดูพลังก่อนอาทิตย์ครับอาทิตย์พวกคิวขอไฮไฟหน่อยได้ไหมครับ โอ้โอเคแสดงว่าอย่างนี้หนูตีกอล์ฟได้ไกลเลยไหนไหนอ่ะอาทิตย์มาดีนะครับอ่ะอาทิตย์มากับโอคิวมาตรงนี้เลยอันนี้เหมือนลูกกอล์ฟเลยนะถ้าอาทิตย์มีแรงนะนอกจากจะไฮไฟดังแล้วอาทิตย์จะต้องตีให้ดังๆเลยนะให้มีเสียงด้วยนะได้ไหมครับ อ่าได้โอเคเก่งมากครับอ่าไหนขอแบมือก่อนอาทิตย์ครับนะ เอาเท้าวางตรงนี้เอาให้ตรงกลางก่อนถอยหลังนิด
อ่าออกไม่ว่างว่างว่างตั้งลายตั้งลาย
ขยับเท้าหน่อยครับขยับเท้า
โอเค
โอเคอีกข้างหนึ่งเอาให้ตรงกัน
อ่า
แบบนี้เลยนะเก่งมากเวทีพูดอ่ะจับไม้อย่างนี้ครับแบมือก่อนแบมือแบก่อนนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่ง
อีกข้างหนึ่งแบก่อนที่ข้างขวาแบก่อนแบก่อนอ้าวได้มาแล้วที่มาแล้วเป็นทรงแล้วเป็นทรง
โอเค ได้แล้วได้แล้วไหนอ่ะที่ลองตีก่อนอ่ะอ่ะข้างซ้ายได้แล้วอ่ะหนึ่งสองปึ๊บ อ่าได้แล้วได้แล้ว โอเคลองลูกก่อนนะทีหนึ่งสองสามแค่ ปึ๊บอ่า เก่งมาก ไฮไฟไฮไฟ มองด้วยสิครับมองด้วยสิครับมองด้วยโอเค ต้องมองด้วยจับไม้ เก่งมากแบมือข้างนี้ก่อนครับพี่ครับโอเคอ่ะมองลูกนะหนึ่งสองสามไป โอ้แรงแรงกว่านี้ได้ไหมครับ
โอ้ย ได้ได้เอาออกมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
ได้ไหมอ่าลุยเองเลย หนึ่งสองสามมองลูก สตาร์ท เก่งมาก สองสามยกขึ้น
เออ โอ้โห
โอ้ สามไป
ไปโอ้โห
ได้
ย
เก่งมากไฮไฟนะครับเก่งมากไป หนึ่งสองสามไป
เฮ้ยเฮ้ยมาเองครับเฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่
ได้ได้ เออเออแรงแค่นั้นแล้วไหม
เออ นี่ตอนนี้เบรกฮะเด็กเอาจริงๆเริ่มได้ตอนกี่ขวบคิว
จริงๆอ่ะสามขวบครับแต่ว่าจะมีหลายสถาบันก็สองขวบก็มีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะมันวัดด้วยอายุไม่ได้
แล้วแต่เด็ก
ต้องพามาเจอพามาทดลองเรียนกันก่อนว่าเด็กแต่ละคนก็จะแบบไม่เหมือนกัน
อ๋อ ครับ
อ่าไหนสตาร์ทเราต้องทำยังไงนะครับสตาร์ท
ไม้วางก่อนที่ยืนตรงลูกบอลวางไม้วางก่อนที่เดี๋ยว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 ใจเย็น ชอบไหม
ชอบยังว่าเขาชอบ
ที่ครับมองลูกกอล์ฟก่อนเลย
อ่าทีนี้
ถ้าเขาไม่ชอบนะอย่าว่าถ้ามัน
ครับ
ไม่เอาแล้วใช่ปะ
จบตั้งแต่ฐานแรกอะใช่
หนึ่งสอง go
ไม่ไกลต้นเห็นไหมนี่ไม่ไกลต้นแล้วก็พรุ่งนี้ขอต้นใหญ่ไปตีก่อนนะ <laughs> แล้วต้นเล็กค่อยไป
หนึ่งสอง go
เย่
ไป
เออ เออเชียร์เป็นมวยเลยตอนนี้เชียร์เป็นมวยเลย
ลูกไปไหนแล้วครับเมื่อกี้ที่เห็นไหมครับ ตีลงน้ำเลยเหรอ
<laughs>
สุดยอดมากไฮไฟหน่อยครับเก่งมาก
เดี๋ยวรถคันนั้นก็มาอย่างลูก
ใช่ รถคันนั้นมารับลูกกอล์ฟถ้าลูกกอล์ฟมันหมดแล้วลูกก็ต้องไปเก็บที่พื้นนั่นแหละ
มีน้องหมาเดินหนูด้วย
ตีให้โดนหมาเลยเออให้ไกลไปนู้นเลยไกลไปตรงนู้นเลย
เอาใหม่เอาใหม่โอเค อ่ะจับไม้อาที่มองลูกด้วยนะเดี๋ยวลูกหายนะหนึ่งสอง
อ่ะไม่มองลูก
อ้าวลูกไปไหนลูกไปไหนครับเห็นไหมเอาใหม่เอาใหม่เนาะทีนี้ต้องมองลูกเนาะโอเคนะหนึ่งสอง อ๋อ โอเค
สนุกไหมครับผู้ถามสนุกไหมลูก
สนุกไหมครับอาทิตย์สนุกแล้ววันหลังเรามาตีกอล์ฟกันอีกทีไหม
อ่า
พรุ่งนี้ไหม
ตีเนาะเราเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกเนาะ
พรุ่งนี้เลกาซี่บ่ายลูก
อันนั้นพ่อแล้วครับ
<laughs>
โอเค shake hand เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะ shake hand
โอเค
โอเค
อ่ะใครจะเรียนกับโปรคิวเรียนที่ไหนครับนี่เลย
ก็นี่เลยครับสถาบัน Golfing Ground Performance Center ครับอยู่เลียบทางด่วนรามอินทรานะครับหรือถ้าเกิดว่าชื่อมันยาวไปเนี่ย
อ่า
search ใน Google Map ก็ได้ครับว่า The Golf Town บี เค เค ครับ
คือถ้าเกิดจะเรียนเด็กก็มันอายุมันกำหนดยากถูกป่ะ
ถูกครับเพราะฉะนั้นต้องมาทดลองเรียนได้ครับ
ตอนนี้เด็กๆเล่นกอล์ฟกันเยอะมากนะที่กอล์ฟฟิงกาวนะ
มากครับรวมไปถึงวัยกลางคนเนี่ยครับก็ค่อนข้างเยอะดาราเซเลบเราเล่นกันเยอะนะทุกคนก็เหมือนแบบช่วยให้กระแสกอล์ฟมันกลับมา
ราคาล่ะครับคิว
มันมีหลาย rate มากครับหลายราคาเพราะฉะนั้นไปคุยที่สถาบันดีกว่าครับโทรเข้าไปก็ได้ครับโทรไปถามหรือ
อ๋อต้องมาคุยกันเนาะ อ่า
inbox ไปก็ได้
โอเคขอบคุณนะคิวนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับติดต่อคิวส่วนตัวได้ไหมเดี๋ยวขึ้นไลน์ให้
Facebook แล้วกันนี่ Facebook แล้วกัน
เดี๋ยวลง Facebook ให้ลง Facebook ให้ทีนี้เป็นไงลูกสนุกไหมครับเอาอีกไหมครับ
ขอบคุณครับ
เหนื่อยเหรอลูก
มาอีกทีวันไหนดีครับ
วันจะแบน
<laughs>
วันสิบแปดคือวันอะไรอ่ะ
วันนี้วันที่ยี่สิบแปดแล้ววันนี้สิลูก
ให้เลขเหรอวันสิบแปดให้เลขเหรอแล้วถุงกอล์ฟอันเนี้ยหนูชอบไหมแล้วหนูต้องเอาตั้งก่อนอ่ะ
ที่ไหนนี่เป็นหนังหมา
น้องหมาใช่ป้าไปขายดีกว่า
ขายได้เปล่า
มามาจ้า
<laughs> ขอบคุณก่อนขอบคุณก่อนขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับ
ขอบคุณไทเลอร์ ขอบคุณ ไหว้หล่อๆทำยังไงไหว้หล่อ
มันนี่
ที่กินได้นิดเดียวนะลูก ที่เหลือป๊าป๊ากินนะ อันนี้ให้รางวัลที่ตั้งใจเรียน
นั่งดีๆไม่เอาขาลง
บ้านี่มันได้เขียนอันนี้มันคือตาปา
โอเค
ซาลาเปาเหรอลูก
สำหรับเรา
อันนี้อันนี้คือตาปามูนะ
กดตัดได้เลยไหม
กดตาได้เลย
ลูกจะกินได้จริงเหรอ
โอ้
อุ้ยเธอข้างในมันเป็นมูส
มูจะกินไม่ได้ถูกป่ะ
มันนี่
สรุปยังไงจะให้ลูกเป็นเชฟหรือให้เป็นนักกอล์ฟ
นักกอล์ฟดีกว่านักกอล์ฟดีกว่านักกอล์ฟดีกว่า
ไปตำรวจ
เป็นตำรวจนะ โอเค ติดต่อใครวะเนี่ย
อยากรู้จักใครไหมล่ะ
โอ้โห ทุกวันนี้ยังกลัวโดนรวบเองเลยครับ
ต้องพาไปฝึกกับลุงปืนก่อน
ต้องไปฝึกลุงปืนกับกันนะให้อย่างนั้นน่ะอยากเป็นตำรวจต้องทำไงลูกเรียนหนังสือเก่งๆ เดี๋ยวค่อยเลือกกันไปเรื่อยๆ จะนักกอล์ฟจะอะไรแล้วแต่เดี๋ยวค่อยๆหากิจกรรมให้ทำเลย
ค่ะ
โอเค สวัสดีครับ
อาทิตย์เราพร้อมกันหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
โอ้โห
มันนี่
พาอาทิไปสวัสดีทุกคนก่อนนะครับ ซึ่งที่น่าจะไม่รู้จักว่าสองคนนี้คือใคร แต่ถ้าตีกอล์ฟขึ้นมาจริงๆโตขึ้นน่าจะต้องตกใจแน่ๆ อยู่ ซี เอ็น เอ็กซ์ นะครับ พี่เอารูปมาให้ป้าโมเซ็นเร็วขอป้าโมเซ็นให้หน่อยครับ นี่ปากกาอยู่นี่ มาให้เซ็นเขาเซ็น มีรูปเดียว นี่นะฮะเอเซ็นให้แล้ว เอ
อ่านี่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่สวัสดีก่อนเร็ว สวัสดีป้าโมก่อน
เฮ้ย
เอาพี่ โอเค
ไปข้างนอกเขาทีไปข้างนอก
นี่ให้ลูกดูพี่โมตีครับ พอพี่โมตีเสร็จปุ๊บตบมือนะ พี่โม
นี่ให้มันโดนบอกอันนี้
โดนได้ นี่พี่โมโชว์แล้ว นี่ตบมือให้ด้วยไง เย้